เขาอ่ะคิดถึงคุณฮีโร่มาก
เพื่อนทอยย้ำจังเลย
มันมากขนาดนั้น เองคิดถึงแต่ข้าเหรอเอาดีๆหืม
ๆเอาก็ย้ำดิ
ฮะก็คิดถึงเพื่อนแหละ แล้วเพื่อนไม่คิดถึงเราเหรอ
คิดถึงแป๊บนึงนะ
คิดถึงแต่ว่ามีแป๊บนึงนะบ๊วย
สายเข้า
จริง
รับสายช้า
แปลว่าอาจจะยังไม่มากพอ
ครับ
รับสายช้า
ใช่
เอานิดหน่อยเป็นไรอ่ะ ไม่ช้าขนาดนั้น
อะไรอยู่
ฮะ
ทำอะไรอยู่
ขับรถเล่น
ไหน
ขับรถเล่นอยู่บนถนน
อยู่ที่ไหน
<laughs> ชิบหายแล้ว บนถนนบนถนนบนถนน
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนถนนไหน
เธออย่าใช้น้ำเสียงเขาดิเป็นไรเนี่ย
อยู่ที่ไหนถนนไหน
ถนนรามคำแหง
ไปทั่วแล้วลาซิตี้ไม่มีรามคำแหงเนาะ
พระรามแปดรู้ใช่ไหมว่าตรงไหน
จะไปพระรามแปดได้ยังไง
ไปได้สิ
ไหนส่งจีมาซิอยู่ตรงนั้นจริงเปล่าเขาจะดูส่งจีมาสิ
ได้ได้
ไม่อยู่พระรามแปดแล้วก็นะ
แล้วเธอทำอะไรอยู่อ่ะ
เขาอยู่เลเบล
ว่างหรือยังเอางี้อะไรนะงั้นเดี๋ยวไปหาเรเบลไหน
ส่งจีมาเธออยู่ไหน
เดี๋ยวไปหาก็ได้ถ้าว่างแล้วว่า
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาสิ
อืมแค่นี้นะ ว่างแล้วก็ค่อยบอกนะ
เขาว่างแล้วเธอ
ถ้าพร้อม ยังอยู่เรเบลอยู่เลย
ก็อยู่เลเบลก็ว่างแล้วนี่ไงแล้วเธอทำอะไร
เปล่าขับรถเล่นอยู่
ใคร
อยู่กับเพื่อนทอยไง
ไม่หรอกเขาไม่เห็นได้ยินเสียงรถเลยเธอ
ลมอย่างเย็นเลยนะเพื่อน
ไม่ได้ยินเสียงรถเลยไหนถ่ายรูปมาสิตอนนี้เลยเร็วๆ
เธอ มันอยู่รถมันถ่ายไม่ได้เธอได้ยินเสียงลมเมื่อไหร่เนี่ยฟิวฟิวฟิว ฟิว
เขาปั่นประสาทเขานะ
แบบได้ยินนะ ปั่นประสาทอะไร เปิดกระจกอยู่ เนี่ย
ถ่ายรูปมาจอดรถแล้วถ่ายรูปมาตอนนี้เลย
อู้เธอมันก็ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งไหมอ่ะเดี๋ยวก็ไปหาที่จอดดีๆแล้วกันแล้วเขาถ่ายโอเคไหม
เอ้ ไม่ต้องเลยเธออย่าอุ้ยเธอเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
เขารีโหลอดด้วย เป็นอย่างนี้อะไร
เขาบอกให้ถ่ายรูปมา
เออเดี๋ยวถ่ายแค่นี้เนี่ย
อ่ะถ่ายตรงบนรถก็ได้
บนรถโอเค
อืมถ่ายตอนขับรถน่ะ
ได้ได้ได้โอเค
เลย โดยเฉพาะเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยข้างๆเนี่ย
ถ่ายรูปด้วยเธอเขาถ่ายรูปด้วย
ก็อาจจะใช่อ่ะนะเพราะว่า
อืม
ตู้เพลงคุยกับตู้เพลงคนเดียวเลยเพื่อนตู้เพลงไม่มีเลย
เอ้าแล้วทำไมเพื่อนถึงไม่มีเบอร์เพื่อนล่ะ
แก้เกม แก้เกมแก้เกม
เราเราให้กันยังไง
ไม่เยอะ
อืมยังมั้ง
อ้าวเรามีเบอร์ตู้เพลงคนเดียวเหรอเนี่ย
ชัวร์
อ๋อเพื่อนไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราเหรอ
ว่าอยู่เราเราถึงคุยกันอยู่สองคน
อ้าวเหรอฮะ
ครับมาไง
ให้เขาดูอะไร
เอาก็เลยเขาถ่ายรูป
รูปให้มันเห็นด้วยดิว่าอยู่ตรงไหนไม่ใช่ถ่ายท้องฟ้าเธอเป็นเปล่า
เอาก็เธอไม่บอกเขาจะไปรู้ไหมล่ะเขาก็ถ่ายอ่ะมันสวย
ถ่ายดีๆเธอปกติเธอไม่ได้ถ่ายรูปอย่างนี้เธอไปทำอะไร
มันเขาจะจะตายแล้วเนี่ยจะไปรีโหลอดเธอเดี๋ยวเขาไปรีโหลอดเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปหาใช่ไหมเธอ
อะไร ถ่ายรูปมาดีๆก็ไม่ได้
เออ ได้ถ่ายได้เดี๋ยวถ่ายให้ โอเคนะ
ก็ถ่ายมาสิ
โอเคโอเคโอเค เพื่อนกิม
ฮะ
อ่านข้อความสิ
เขามีความลับกับเราด้วยแหละตู้เพลง
ข้อความอะไรอ่ะ
ทำไมต้องมีความลับด้วย
ข้อความที่ข้าส่งให้เองไง
ไม่มีนะเพื่อนส่งผิดเบอร์หรือเปล่า
ไม่ใช่อ่านอ่านย้อนดิที่ข้าบอกมีอะไรจะบอกไง จะเตือนสติไงไม่ใช่
อ๋อ
เรารักกันสองคนก็ได้
คือข้า ไม่อยากพิมพ์อยากเอาพูดตัวเอง
เหรอ
คือคิดถึงนะ
อืม คิดถึงเพื่อนเหมือนกันนะ
ไอ้บ้าเอ้ย
เธอเป็นอะไร เพลง
ตู้เพลงหัวเราะอะไร
ความคิดถึงมันล้นออกปาก
ไหนล่ะ
ครับ
ไหนล่ะ
อะไรนะ
ไหน
อยู่ไหนรีโหลอดอยู่
ที่ไหน
แลนเขียว
เขาก็อยู่แลนเขียวเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ
อะไรเขาอยู่แลนเขียวนะแลนเขียวเนี่ย
อย่ามาเหลี่ยมอย่ามาเหลี่ยม
เหลี่ยมหรอก
<laughs> ชิบหายแล้วเถียงอยู่ที่เดียวไม่ใช่เหรอวะ
อยู่ไหน
เอาดี โอ้เธอไม่เห็นเขาได้ยังไง
ในห้องน้ำหรอ
เออเธอ
ไม่เห็นมี
อยู่
เห็นอยู่ในห้องน้ำห้องน้ำไหน
ลูกก็เพิ่งถ่ายไปดูจะไม่อยู่ได้ไง
น้ำแลนเขียวไม่มีเธอ
มี
มึงเดินไปดูดิห้องสองห้องสามมีปะวะ
ชิบหายแล้ว เอ้าแลนแดงนี่หว่าแลนแดงเธอแลนแดง
ใครอยู่แลนแดงมึงแวะดูห้องน้ำให้กูดิมีผัวกูอยู่ในนั้นไหม
แลนแดง เป็นไรเนี่ยเธอเป็นอะไร เย้เสือใช่ไหม
ขึ้นมาสิอีห่า
ที่รักเธอเป็นอะไรเนี่ย ฮะ แต่เขาจะไปนะ
ไม่เป็นไรเธออยู่ไหน
จะไปแล้วให้ไปหาไหมเนี่ยเอาสรุป
เธอถ่ายรูปมาเดี๋ยวเขาจะไปหาเธอเอง
เก่งมากนะใช่ไหมดูแค่รูปจะเจอใช่ไหมได้ <laughs> เย้เสือแล้วต้องปีกตัวแล้วว่ะเสียรหัสแดงเลยนะทอย กูต้องปีกตัวออกจากตรงนี้แล้วเว้ยเหี้ยถอยถอยถอย เป็นอะไรไหนไหนวะไหนพูดมาสิเป็นอะไรฮะ
เป็นเมียมึงก็บอกไปสิอีควาย
เป็นอยู่แล้วครับเมียน่ะ
อ้าว
ก็ค่ะก็ค่ะเกลียดกับผู้หญิง
เมียหลวงอะมึงก็บอกไปดิควาย
เออก็พูดไป
เป็นเมียหลวงอะไรผัวกูไม่ได้มีเมียน้อยซะหน่อย